เรื่องย่อของละครนางฟ้าลำแคนในตอนที่ 34 และ 35 ในตอนที่ 34 จะออกอากาศวันพุธที่ 23 กันยายน จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่เกิดขึ้น เดือนเต็มนั้นสงสัยว่าทองใบกำลังปิดบังเรื่องของพิมพา และเหมือนพิมพาจะยังมีชีวิตอยู่ เดือนเต็มนั้นจึงสงสัยจึงลากทองใบมาเค้นหาความจริง และเดือนเต็มก็พยายามจับผิดพิรุธทองใบ และในตอนที่ 35 จะออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ 24 กันยายนนี้ อุทัยนั้นเฝ้ามองพีทอยู่ตลอดเวลา อุทัยจึงตัดสินใจพาพีทมาเจอกับคนคนหนึ่ง ซึ่งคนคนนี้นั้นจะเป็นคนเปิดเผยความลับในอดีตทั้งหมดของพีท ซึ่งความลับทั้งหมดนี้จะเกี่ยวข้องกับการตายของพิมพา อย่าลืมติดตามความสนุกและความเข้มข้นของละครเรื่องนางฟ้าลำแคน ออกอากาศวันพุธที่ 23 และวันพฤหัสที่ 24 กันยายนนี้ เวลา 1 ทุ่มตรงทางช่องOne31 ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม คลิปนี้รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ